สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีวันที่ 11 เดือนสิงหาคมปี 2024 นะคะเรามาเจอกันในช่วงข่าวสั้นวันนี้กันนะคะก็จะพูดถึงในเรื่องของโปรเจกต์ที่กลต.ไทยนะครับก็มีการประกาศหน้าเว็บไซต์แล้วนะครับก็คือเรื่องของการที่เปิดโครงการ Digital Asset Regulatory Sandbox นะครับถ้าแปลเป็นไทยก็คือโครงการทดสอบและพัฒนานวัตกรรมเพื่อสนับสนุนการให้บริการเกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับซึ่งเพื่อนๆหลายคนอาจจะเคยติดตามข่าวแล้วก็ในฝากฝั่งของหลายๆประเทศนะครับก็จะเปิดในเรื่องของ Sandbox นะจริงๆ Sandbox เนี่ยถ้าเอาแบบเข้าใจง่ายๆก็คือห้องปฏิบัติการทดสอบแบบปฏิบัติจริงนั่นเองนะครับคือ Sandbox ก็คือห้องปฏิบัติการทดสอบแบบปฏิบัติจริงทางด้านสินทรัพย์ดิจิตอลเนาะก็คือถ้าไม่เกี่ยวกับดิจิตอลก็จะเป็นดิจิตอลถ้ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องอื่นๆนะคะมันก็จะเป็นห้องทดสอบทางด้าน การปฏิบัติการแบบทดสอบจริงห้องปฏิบัติการทดสอบแบบปฏิบัติจริงนะครับ <laughs> มันจะได้เข้าใจได้ง่ายๆคือที่จริงแล้วมันเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับโปรเจกต์นี้ ที่เปิดออกมานั่นแสดงว่าประเทศไทยของเราสนใจในเรื่องของการที่จะ เปิดกว้างในเรื่องของสินทรัพย์ดิจิทัลเพื่อการค้าและการลงทุนจริงๆซึ่งอันนี้มันจะเป็นการเรียนรู้ไปด้วยกันทั้งคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดไม่ได้หมายความว่าแค่ผู้ประกอบการกับรัฐเท่านั้นแต่มันคือทุกคนที่อยู่ในส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับทีนี้มีใครบ้างนะครับเขาก็จะพูดถึงในเรื่องของExchange ก็คือศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับแล้วก็นายหน้าซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลก็คืออย่างเช่นโบรกเกอร์อย่างประเภทโบรกเกอร์อย่างเงี้ย Bitazza เป็นโบรกเกอร์ถ้าสินทรัพย์ดิจิทัลก็จะเป็น Bitkub Binance อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผู้ค้าสินทรัพย์ดิจิทัลก็คือคนที่ผลิตเหรียญขึ้นมาอย่างเช่น Bitkub ใช่ไหมครับมีเหรียญครับอันนี้ก็คือผู้ค้าสินทรัพย์ดิจิทัลเลย ผู้จัดการเงินลงทุนสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับก็คือคนที่ ทำกองทุนที่เกี่ยวข้องอย่างเช่น TradFi นะครับในประเทศไทยเราแอดยังไม่แน่ใจว่าที่ไหนอ๋อธนาคารไงเพราะว่าเราก็มี BDC ETF เหมือนกันนะครับ ผู้ให้บริการรับฝากสินทรัพย์ดิจิทัลก็ Custodian ต่างๆซึ่งในปัจจุบันนี้ประเทศไทยน่าจะยังไม่มีเนาะ แล้วก็ที่ปรึกษาสินทรัพย์ดิจิทัลที่ปรึกษาสินทรัพย์ดิจิทัลก็คือคนที่ ให้บริการหรือให้คำแนะนำในเรื่องของการลงทุนก็คือคนกลุ่มนี้สามารถที่จะมาขออนุญาตได้นะครับแล้วในส่วนของ Digital Asset Regulatory Sandbox เนี่ยคุณสมบัติแล้วก็การดำเนินการเนี่ยจะทำเกี่ยวกับอะไรนะครับเขาก็พูดถึงคุณสมบัติก็คือผู้เข้าร่วมทดสอบมีการนำนวัตกรรมเนี่ยมาใช้หรือมีการเข้าร่วม Sandbox กับหน่วยงานกำกับดูแลตลาดการเงินนะครับกลต.ก็จะกำหนดขอบเขตให้มีการทดสอบการทดสอบนี้จะใช้ระยะเวลาประมาณ1ปีนะครับใครบ้างก็คือพวกกลุ่มเงินลงทุนบุคลากรเป็นบุคลากรก็ได้นะครับเพราะว่ามันมีเรื่องของการ ที่ปรึกษานะครับแล้วก็ระบบงานต่างๆนะก็ต้องเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลทุกอย่างแหละการติดต่อและการให้บริการลูกค้า มีแผนการรับรองการออกจากโครงการนะครับแล้วก็มีการบริหารความเสี่ยงนะครับแล้วก็การรายงานกลต.อย่างต่อเนื่องคือจริงๆแล้ว Sandbox มันก็คือเป็นห้องปฏิบัติการทดสอบแบบปฏิบัติจริง ซึ่งกลต.หรือเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยก็จะอยู่ในขบวนการทดสอบด้วยเหมือน learning by doing ไปด้วยกันเรียนรู้ไปทำไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อที่จะหาทางว่าสิ่งที่ออกแบบไว้สิ่งที่ดีไซน์ไว้อะไรอย่างเงี้ยมันเหมาะสมไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะอยู่ในเชิงของการ ค้าขายจริงๆหรือลงทุนจริงๆหรือการเปิดให้บริการจริงๆแต่มีขอบเขตที่จำกัดนั่นเองนะครับซึ่งแบบนี้เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยเพราะว่ามันจะทำให้นักลงทุนอย่างเราเนี่ยเมื่อเขาเปิดตัวจริงๆเนี่ยเรามีความมั่นใจว่าสิ่งเหล่านี้มันมีการตรวจสอบแล้วมันก็มีการพรูฟกันมาแล้วว่ามันสามารถที่จะใช้ได้จริงแล้วรวมถึงมันเป็นแนวทางให้กลต.เนี่ยอนุมัติ พวกเหรียญธุรกิจหรือบุคคลต่างๆที่จะเข้าสู่อุตสาหกรรมคริปโตเคอเรนซีเนี่ยได้ง่ายขึ้นเพราะเนื่องจากว่าเคยทดสอบมาแล้วนั่นเองนะครับทีนี้ไทม์ไลน์เขาก็จะบอกว่าเบื้องต้นก็หารือกับทางกลต.ก็คือคุณอยากจะเข้าร่วมการทดสอบก็ไปหารือพอหารือเสร็จก็ยื่นใบสมัครได้ตั้งแต่วันที่9สิงหาคมเนี่ยนะครับเป็นต้นไป จากนั้นกลต.ก็จะพิจารณาคุณสมบัติเนี่ย60 วัน แล้วก็แจ้งผลให้ทราบ แล้วก็เริ่มทดสอบกันภายใน 1 ปีนะครับ ก็มีระยะเวลา 1 ปี แล้วก็ประเมินผลนะ ซึ่งแบบนี้แอดจะบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีจริงๆเลย มันก็ที่แอดอธิบายว่ามันเป็นการทดลองแบบปฏิบัติจริง ก็คือลูกค้าก็จะเป็นลูกค้าจริง สมมติว่าเราออกเหรียญนะครับ เราก็จะไปซื้อขายบนกระดาน Bitkub อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็จำกัดว่าคนที่จะเทรดได้จะต้องเป็น VIP หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะมีข้อกำหนดที่เฉพาะเจาะจงลงไปนะครับ แล้วก็เกิดการเรียนรู้ระหว่างกันนะครับ ทั้งผู้ประกอบการเอง แล้วก็กลต.เอง ซึ่งแบบนี้มันก็เหมือนกับ เป็นการสร้างแบบแผนทางด้านของ Digital Asset ที่ดีในประเทศไทย คือจริงๆจะบอกว่า เขาเริ่มคิดกันหมดแล้วนะครับ และการที่ไทยเราขยับเนี่ยแอดเชื่อว่าเป็นเรื่องที่ดี เพราะมันเป็นสิ่งที่แอดอยากเห็นประเทศไทย ซึ่ง เราควรจะเป็นฮับในเรื่องของเงินดิจิทัลในอนาคตซะด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะว่าประเทศเราเนี่ย เรามีความเป็นกลาง แล้วก็มีความน่าเชื่อถือทางด้านระบบการเงินนะครับ แล้วก็ถ้าเราสามารถที่จะดึงเรื่องของ ฮับคริปโตเคอเรนซีในภูมิภาคเอเชียหรืออาเซียนได้นะครับ หรือ digital currency ในอนาคตอย่างเช่น mBridge ตั้งสำนักงานในประเทศไทย ก็ต้องมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของ ดิจิทัลจริงๆนะครับ โครงการนี้ก็เป็นโครงการที่ดีนะ ก็เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ